เมนูยอดฮิตอีกหนึ่งเมนูพริกน้ำปลาโอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดค่ะข้าวผัดเมนูยอดฮิตนะคะทำง่ายๆนะคะอันดับแรกเราทำพริกน้ำปลาก่อนเลยนะคะเอากระเทียมนะคะมาซอยๆแล้วก็พริกซอยแบบนี้นะคะเราใช้สองสีนะคะพริกแดงจินดาเขียวจินดานะคะแล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวลงไปเลยค่ะแบบนี้นะคะเอาให้จัดๆจี๊ดๆเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยผงนัวนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำปลาของเรานะคะบีบลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยก็คนๆๆๆให้เข้ากันแซ่บแล้วค่ะเตรียมพร้อมวางไว้ก่อนนะคะเราจะทำข้าวผัดแล้วก็ต้องมีต้นหอมเออมีหอมหัวใหญ่นะคะไม่ใช่ต้นหอมนะคะหั่นๆแบบนี้นะคะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะเราจะใช้หนึ่งลูกโตๆเลยนะคะมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็พักไว้ได้เลยนะคะตามด้วยไก่ค่ะไก่วันนี้เราจะใช้ไก่อกไก่นะคะหั่นชิ้นเล็กพอประมาณนะคะบางๆแบบนี้เลยนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสคลุกเคล้าสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะใส่ผงปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะผสมให้เข้ากันจะได้นัวๆนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะเมื่อเราได้ หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะในการทำข้าวผัดของเรานะคะมีแค่นี้เองนะคะทำง่ายๆตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันร้อนแล้วก็เอาไก่ลงไปผัดแบบนี้เลยนะคะผัดให้ไก่เกือบสุกนะคะไม่ถึงกับสุกนะคะแต่เกือบนะคะแล้วก็ตามด้วยตอกไข่ลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะทำสไตล์บ้านๆของเราเลยนะคะ วันนี้ใช้ไข่ห้าฟองนะคะแล้วก็ยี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 นะคะผัดให้เข้ากับเนื้อไก่นะคะเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยข้าวนะคะอ้าวไม่ใช่ค่ะตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะที่เราหั่นไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนนะคะแบบนี้ค่ะผัดให้เข้ากันดีนะคะแล้วค่อยตามด้วยข้าวแบบนี้นะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยก็ผัดให้เข้ากันพยายามยียีข้าวให้เขา แตกๆออกจากกันหน่อยนะคะแบบนี้แล้วค่อยปรุงรสน้ำตาลนะคะซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะแบบนี้อ่าผัดผัดผัดแบบนี้แล้วเราจะเติมสีสันของข้าวผัดด้วยซีอิ๊วดำนะคะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้สีของข้าวมีความเข้มนะคะนิดนึงนะคะจะได้มีความน่ารับประทานแล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยนะคะคะน้าที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันผัดให้คะน้ายุบนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราค่อยตามด้วยมะเขือเทศนะคะ นี่ก็คือจะเป็นขั้นตอนปิดท้ายแล้วในการทำข้าวผัดง่ายๆสไตล์บ้านๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ ก็จะได้หน้าตาข้าวผัดที่น่ากินแบบนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ตักใส่จานที่เราจัดไว้สวยๆได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเสิร์ฟนั่นเองเห็นไหมคะ ข้าวผัดของเราน่ากินมาก อาหารเที่ยงอาหารเช้าอาหารเย็นได้หมดเลยนะคะ อาหารง่ายๆ ใครๆก็ชอบข้าวผัดไก่จ้า